สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Stellar อุ๊ย Silver and Blood นะ Stellar เฉยเลย จะเป็น Stellar Solar เลย ขออภัยนะครับผมเริ่มมึนอีกแล้ว เล่นหลายเกมเกินนะ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครเซ็ตตี้ผู้หวนคืนผู้ฟื้นคืนนะหวนคืนอะไรวะ ผู้ฟื้นคืนนะครับ ก็ตัวละครนี้จะสังกัดอาณาจักรแล้วก็เป็นนักยิงนะครับก็เป็น ตัวยิงไกลนั่นแหละทำ damage เป็นกายภาพนะครับตัวที่จะเป็นหนึ่งในตัวละครของนักล่าสายลมนะครับตอนนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดแล้วนะ
あなたも待つことを覚えたのか。
สำหรับทีมนี้นะครับ มาดูกันที่ skill นะครับ โจมตีปกตินะครับ ถ้าเป็นเลเวล10 จะทำ damage กายภาพ 150% นะครับ ก็ในส่วนของ skill พิเศษจะเปิดใช้งานเมื่อ ทำ damage โจมตีปกติเนี่ยครบ 4 ครั้งนะครับ ครบ 4 ครั้งปุ๊บจะทำ damage กายภาพใส่เป้าหมายนะครับ ที่เลเวล10 จะอยู่ที่ 750% นะครับ แล้วก็จะลดค่า ultimate ครั้งถัดไปลง 1 ด้วยนะครับ ก็คือลดได้สูงสุด 1 นั่นแหละ ต่อมานะครับพรสวรรค์ก็จะมีในเรื่องของกลไกลนะครับ ก็คือยิ่งอยู่ใกล้จะ damage จะลดลงสูงสุด 50% แต่ถ้าเกิดยิ่งเป้าหมายอยู่ไกลจะทำ damage ได้สูงสุดเพิ่มขึ้นอีก 50% เช่นกันนะ เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ จะมอบสถานะมรดกแห่งดาราให้กับสมาชิกนักล่าสายลมทุกคนนะครับ ที่อยู่ในสนาม หลังจาก ฝ่ายเรานะครับ บริพารฝ่ายเราหรือตัวละครฝ่ายเราเนี่ยใช้ ultimate ครบ 5 ครั้งนะครับ เมื่ออยู่ในสถานะจันทาโลหิตนะครับ ก็คือที่ใช้ไอ้พระจันทร์ครบ ทุกข้างขึ้นข้างแรมอะไรพวกเนี้ย อันเนี่ยจะเปลี่ยนสถานะเป็นโทสะแห่งดาราแทนนะครับ มาดูกันในส่วนของมรดกแห่งดาราก่อนนะครับ ตรงเนี้ยผมเริ่มหวั่นๆละเกมมันเริ่มมีอาการแบบ แปลไม่ครบ แล้วก็กระแสก็ลดลงนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้อาจจะอยู่ได้ ไม่นานนัก ผมก็คงทำคลิปไปจนกว่า เกมจะปิดนะครับคิดไว้อย่างนั้นนะ หรือจนกว่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ผมอาจจะต้องหยุดนะครับ ก็เดี๋ยวว่ากันอีกที กลับมาที่เรื่องของเรานะครับ มรดกแห่งดาราจะทำให้ผู้ที่ได้รับเนี่ย จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นนะครับ เทียบเท่ากับ 15% ของพลังโจมตีตั้งต้นของตัวเซตตี้ ร่างนี้นะ แล้วก็จะเพิ่มอีก 1% นะครับ ทุกครั้งที่ศัตรูตายนะ เอฟเฟกต์นี้จะเปิดใช้งานได้ 3 ครั้งก็คือเข้าใจว่าเพิ่ม เขาเรียกอะไรเปิดใช้งานไอ้ เปอร์เซ็นต์เนี่ยคิดว่าไอ้ที่เพิ่มทีละ 1% เปิดใช้งานได้ 3 ครั้งก็แปลว่าสูงสุดจะเพิ่มได้ 3% นะครับ ต่อมาโทสะแห่งดาราจะทำให้ผู้ถือครองก็คือผู้ที่ได้รับ buff เนี่ย เมื่อทำ damage critical นะครับ จะทำ damage กายภาพเพิ่มขึ้นอีก 100% นะครับคิดจากพลังโจมตีของผู้ที่ได้รับ buff นี้นะครับ เอฟเฟกต์นี้จะแสดงผลได้เพียง วินาทีละครั้งเท่านั้นนะครับ ก็คือไม่สามารถที่จะบล็อกรัวๆได้นะก็เข้าใจว่า เป็นการ limit เพื่อที่จะ ไม่ให้มัน overpower หรือเก่งเกินไปนะครับ ต่อมามาดูกันที่ Ultimate นะครับ ใช้ค่า cost 4อันนี้ก็อีกแล้วไม่ได้แปลมานะ ก็เมื่อเปิดใช้งานนะครับ โดยที่จะเป็นการเล็งไปที่เป้าหมาย 1 เป้าหมาย แปะสถานะ ไม่ใช่แปะสถานะมันเหมือนกับ มันเรียก Cosmic Gaze มันจะเป็นแบบรูปเหมือนดาวเสาร์อะวงวนถ้าเกิดใคร ตามผมมาแล้วเล่นMaple Story จะนึกถึง ตัว Dawn Warrior นะครับ ซึ่งมันก็คล้ายๆอย่างนั้นเลยที่เรียกลูกเหมือนลูกดาวเสาร์มาแล้วมันวนๆอ่ะ อันนี้จะแปะไว้ที่ศัตรูนะครับ แล้วก็ชาร์จเป็นระยะเวลา 8 วิ ก่อนที่จะทำ damage ใส่ศัตรูนั้นนะครับ เมื่อชาร์จเสร็จนะ จะทำ damage ที่เลเวล10 3,300%แล้วก็ระหว่างที่ชาร์จเนี่ยคุณสามารถทำ damage เพิ่มเข้าไปได้ด้วยนะครับ โดยที่ เอา crit damage ในระหว่างที่ชาร์จอยู่เนี่ยมาทำ damage เพิ่มเติมนะครับ คิดเป็น 35%บวกคูณกับนะครับ คิดกับ crit damage ที่ทำเข้าไปรวมกันนะครับ ในช่วงระหว่างที่ชาร์จสมมุตินะครับ สมมุติ ระหว่างที่ชาร์จอยู่ 8 วิเนี่ยทำ damage crit damage เพิ่มเข้าไป100หน่วยนะครับ ผลออกมาสุดท้ายแล้วเนี่ย 3,300 จะมีก้อนหนึ่งคือคิดจากพลังโจมตีตัวเซตตี้กับอีกก้อนหนึ่งนะครับ จะคิด เอา 35 คูณคิดกับ100 damage นะครับ ก็คิดว่าออกมาจะเป็น 135 อันนี้คือคิดง่ายๆเร็วๆนะ เพิ่มเข้าไป damage อีก 135 นะครับ เมื่อชาร์จจบนะหากศัตรู ตายลงระหว่างที่ชาร์จอยู่นะครับ จะหยุดชาร์จทันที และทำ damage ใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงที่สุดทันทีนะ แต่ก็ อันนี้จะเป็นลักษณะที่ว่าเสีย เขาเรียกอะไร ไม่ได้เสีย damage น่าจะเท่าเดิม แต่ว่าเสียจังหวะที่คุณจะชาร์จ เราทำ damage ได้ เพราะงั้นตัวละครนี้จะออกแนว ไม่ได้เอาไปลงด่านทั่วไปที่ใช้กับกิกี้จะเป็นตัวละครที่เน้นใช้กับตีบอสเท่านั้นซะมากกว่านะครับ แล้วก็ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะผูก เรียกว่าผูก 100% เลยว่ะกับทีมนักล่าสายลมนะครับ เพราะงั้นใช้งาน โดยปกติแล้วก็ต้องลงกับทีมนี้แหละ ถ้าเอาไปลงทีมอื่นก็แทบจะไม่ได้ผลอะไรนะครับ แล้วก็เป็นข้างขึ้นอีกแล้วอ่ะ อันเนี้ย คือตัวละครข้างขึ้นในทีมนี้เยอะมากนะครับ ดูดิ เนี่ยแล้วมันล็อกอยู่ที่ตัวที่เป็นข้างแรมมีแค่ตัวเดียวคือเซฟ แล้วเซฟเนี่ย เป็นตัว heal ก็โอเคที่เป็นตัว heal แต่ว่าใช้ค่าคอร์สสูงมากถึง 4 หน่วยนะครับ การจะให้ทีมนี้เข้าจันทราสีเลือดก็เลย อาจจะลำบากนิดนึง หรือไม่งั้นก็ต้องไปหยิบตัวอื่นที่ค่าคอร์สน้อยกว่า แต่ก็จะไม่ได้รับผล buff ในส่วนของการเป็น นักล่าสายลมนะครับ ก็แลกกันไป นะ แต่อาจจะไม่ได้มีผลมากนะเพราะว่าเป็นตัว heal นะครับ แต่ก็นั่นแหละสุดแล้วแต่นะครับ ถ้าตัวนี้เป็นข้างแรมมันจะ OP มากๆเลย เพราะนั่นแหละนะ ทีนี้ ถามว่าน่าเปิดไหมถ้าคุณซีเรียสในคอนเทนต์ตีบอสนะครับผมคิดว่าตัวละครนี้น่าเปิดเพราะว่าเพิ่ม damage ให้ทีมนักล่าสายลมมาได้เยอะเอาเรื่องเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสก็ข้ามไปได้นะตัวละครนี้นะเดี๋ยว พาไปลงตีบอสให้ดูนะครับไปเจอกันตรงนั้นครับ มาที่บอส ตัวนี้เลยนะน้องหนูน้อยเบลล่านะครับ เอาแค่ระดับ4ก็พอผมทดลองปักเป่าให้ดูนะ มาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวผมเร่งค่าคอร์สก่อน ทีนี้ผมจะเก็บ skill save ไว้ตอนที่ ลาทาเลียใช้ลาทาเลีย โดนนะครับ อันนี้ผมชาร์จ เดี๋ยวเนี่ยจะโดนแล้ว ก็ heal ไปเราก็เอาชาร์จเลยนะครับใช้เซต ตี้ชาร์จใส่ลูกตา จากนั้นนะครับ ก็ที่เหลือก็ run damage ได้เลย ทีนี้ เล็งค่าคอร์สนะครับแล้วก็ฮิวซะ ตรงจุดนี้ก็ ชาร์จใส่ กล่องเอาไว้เนี่ยจะมีสัญลักษณ์นะครับ ระหว่างที่ชาร์จก็ run damage ไป แต่ก็จะเห็นว่ามันมีค่อนข้างจะมีความตะกุกตะกักในการ วนค่าคอร์สอยู่ประมาณนึงนะครับเพราะว่า ทีมนี้ใช้ค่าคอร์สสูงมาก โดยเฉพาะ ตัวที่อ้างแรมเนี่ยใช้ถึง4ไม่เข้าใจว่าทำไม ทีนี้เดี๋ยวรออีกนิดหนึ่งแล้วกัน ต้องดองเอาไว้ประมาณนึงก็ ไปรัดนะครับ โอเค เกือบลืมเร่งค่าคอร์ส โดนตีทันทีปุ๊บ อยู่ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผม รอ อาร์ต run damage ปุ๊บ ค่าคอร์ส มันไม่เรียกไอ้นี่สักทีวะ เดี๋ยวต่อให้โดน damage ปึ๊บ มันไม่เรียกอาร์ตรอแล้วนะ อาจจะพลาดก็ได้ใครจะไปรู้ ก้อนสุดท้ายโดนไหม8 วิ
そこ、どいてください。混沌と闇を忘れ
ชิบหายแล้ว เคลียร์ไม่ทันนะครับ
抱擁を感じ。
ก็ไม่เป็นไร
そこ、どいてください。
ก็โอเคคือผมพยายามเล่นให้ดูแล้ว <laughs> ไม่ได้จะกะเอาให้มันผ่าน เพราะว่ามันต้องเป๊ะกว่านี้นะในการรันนะครับ แต่ก็ ให้ดูว่าที่จริงผมผ่านไปแล้วนะในชั้น4เนี่ยแต่ตะกี้ผมพลาดเองในการที่ ใจเย็นไม่พอ มันควรจะรอ มากกว่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดี